องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ถวายแด่พระสงฆ์ที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ ณ วัดพระนางจามเทวี จังหวัดลพบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพ องคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะสิบรูป ณ พระอุโบสถวัดพระนางจามเทวี ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี โดยมีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพลเรือน ศาล ทหาร ตำรวจ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสัญญาบัตร ตั้งสมณศักดิ์พระปัญญาวิสุทธิโมลี เป็นพระราชสิริวชิระเวที ศรีศาสนากิจจาธร ยติคณิสรบวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช สถิตณวัดพระนางจามเทวี จังหวัดลพบุรี มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ถวายแด่พระวชิระสุตตสุนทร วัดลานสัก จังหวัดอุทัยธานี พระวชิราภรณ์ วัดมณีสถิตปิฏฐาราม จังหวัดอุทัยธานี พระมงคลวชิรการโสภิต วัดโพเก้าต้น จังหวัดลพบุรี พระวชิระเวที วัดชัยโย จังหวัดอ่างทอง พระวชิระเมรี วัดสมุหประดิษฐาราม จังหวัดสระบุรี วัดพระวชิระคุณาทาน วัดชุมพลนิกายาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระวิบูลย์วชิราภรณ์ วัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระวชิรกิจคณาธร วัดกระแซง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพระวชิราภิรักษ์ วัดวิเวกวายุพัฒน์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชคณะชั้นสามัญ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด